อาสวัสดีแชร์กันทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะคะผมก็จะให้มาดูอะไรที่มันโอ้ my god นะครับตื้อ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  นี่ปลูกสวนกัน อีกแล้วนะครับ โอ้ เออบ้าบามากโอ้ เมล็ดใหม่เหรอเมล็ดอะไรอ่ะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มันมาเอมาสองอันน่ะแต่ผมไม่ได้มา อัปเดตให้ทุกคนดูอ่ะเพราะว่าผมเล่นเพลินเกินไปอ่ะ เชี่ยทำไมมันไม่เท่ากันวะ นี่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  วิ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  วิ ผมอาจจะตัดอะไรออกไปนิดนึงนะคะเพราะว่า มันก็ล็อกอยู่นิดนึงนะคะ ผมก็จะเอาออกหน่อยหน่อยนะครับ ในคลิปเนี่ย yes เข้าไป นี่ไปไปทุกคนไป ต่อต่อต่อไปกันต่อครับทุกคน ตัดอันนี้ดีไหม ไม่ดีดีกว่ามั้ง อ่าตัดในคลิปให้ทุกคนโชว์ดูเลยผมจะตัดให้ทุกคนดูเลยเนี่ย นี่นี่การทรมาน มันติดหัวใจแล้วอ่ะ ใช่ เออ นี่ควาย มาทุกคนต่อ ผมจะเอาออกอีกเยอะเลยนะทุกคน เออเอ้ยเชี่ย ตรงนี้โล่งโจ้งนะครับไม่มีอะไรนะครับ อ่าผมจะบอกเลยนะครับว่ามันจะโล่งโจ้งมากเลยนะตรงเนี้ยเพราะว่าผมจะเอาออกทุกซอกทุกมุมนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเอาออกนะครับแมวอ่ะ เพิ่งซื้อมาเองนี่ นี่นะครับ ผมก็จะเอาออกนะครับเพราะว่า ผม คือแบบ ผมก็ไม่รู้อ่ะผมอยากเอาออกอ่ะเพราะว่ามันรก เข้าใจปะ ทุกคนเข้าใจไหมทุกคน มันรกทุกคนมันรก ออก ออกไป ออกไป ออกไปนะทุกคน ผมจะเอาออกไป ยกเว้นติดผลนะติดผล ผลอะไรก็ได้อืม ผลอะรู้จักผลไหม เออ ถ้าเข้าใจก็เข้าใจแหละเออ เนาะทุกคน ผมขอเอาออก อ่ะ มากันต่อ นี่อะไร ทุกคนผมอยากเอาวันนี้ออกแต่มันเอาออกไม่ได้เพราะว่าผมชอบมันเป็นแบบนี้ ชอบให้มันเป็นแบบนี้เออ เผลอไปกดไม่ได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้โล่งโจ้ง ออกไป มึงออกไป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 จากสวนกู นี่คืออะไรวะ ไม่รู้เลย ไอ้ ไม่แน่ทำลายทั้งหมดไม่แน่ ไม่แน่ ฉันจะทำลาย ให้ได้ ทุกคนนะ อ่าผมก็จะ ทำลายนะทำลายผมจะเรียกว่าทำลายก็แล้วกันเอา ทำลายมันออกไปนะคะเพราะว่า มันมันลกๆแฮะ ใช่ไหมทุกคนมัน ทุกคนบอกว่ามันน่าจะรกแน่เลยนะ เออมันรก ถูกแล้วน้องพูดถูกแล้วมันรกมาก ต่อไปนี้ ก็จะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มี อีกแล้วนะครับตรงสวนตรงนี้ เอาไปต่อทุกคน ผมจะเก็บ เก็บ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 เอ๊ะ ดีนะที่มา แนวละ ไม่มีอะไรละทุกคนมันไม่มีอะไร เอาออกนะทุกคนเอาออกเอาออกนี่นะครับ เอาออกนะครับลาก่อน ไป ไปนะไป เดี๋ยวไป กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ผมจะเก็บทุกมุมที่ผมไม่อยากเอาแล้วนะ เก็บทุกมุมอะ อยู่มานานมากเลยนะ ขนไอ้เจ้าเนี้ย นะทุกคน สอง ใครทุกคนมาต่อ เอาอันนี้ออก นี้ออกนี้ออก ออก นี้ออก นี้ออก นี้ออกนี้ออกนี้ออกเอ๊ะไม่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  นี้ออก อัน นี้นี้ นี้ ออกก่อนออกก่อนนี่นี่ อ่ะเราเหลือโล่งโจ้งตรงนี้เลยอันนั้นทุกคน โหมันเสียเวลาเนาะใช่ไหมมันเสียเวลาตรงคลิปเนี่ย ใช่ไหม คน มันเสียเวลาตรงคลิป อ่ะ ก็จะเอาออกนะครับแค่นี้นะครับก็เอาออกเสร็จแล้วนะครับ เอามาต่อครับเอามาต่อเอามาต่อเอามาต่อนี่โอ้ my god นี่นะครับจะโล่งโจ้งเลยนะครับจะได้เดินเล่นได้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ข้างหลังรกมากเลยนะครับก็ก็คือแบบโอ้ เลยนะครับ อืม ต่อนะครับต่อต่อต่อ ต่อนะครับ เออ สวัสดีเบคอน ทุกคน นี่นี่นี่ มันก็ใหญ่อยู่นะผมก็ชอบอ่ะมันชอบดีนะ มันก็พวกอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่ เอออันนี้ด้วย เอาออก อ่ะ จริงๆผมอยากเอาออกทุกผลเลยนะ แต่ว่าคือแบบ มันไม่ได้ไงมัน มันยังไม่ได้นะทุกคน ผมจะเอาไอ้พวกนี้ออกเนี่ย เออ ออก ไป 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 บางอันผมจะเก็บนะ อืม อืม ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ไม่ ไม่ โล่งโจ้งไหมบอกเลยว่า ก็โล่งโจ้งหน่อยนะครับ ไม่ ไม่ คิดว่าแม่ทุกคนอยากให้ผมเอาออกไหม ไม่ดีกว่า เออ ผมอยากเอาเนี้ยออก เออ ไม่ได้แบบ โอ้ my god มันสวย อันนี้ทองไม่เอานะคะ อ่ะต่อ ปึ๊บจึ๊บ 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 อ้าว นี่นะครับ เรียบเรียบ เรียบหมดไม่สนใคร แม่เจ้าน้อย อืม ผมอยากได้น้อยหน่าทุกคน ชูการ์แอปเปิล เออ นั่นแหละ ผมพูดถูกไหมทุกคน ผมเอาออก เออ เอาออก เล่นเกมตามปกติละ อ่ะ นี่ ก็ออก ก็ออก นิดหน่อย นะทุกคนนะ อืม นะ อู้ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาแบบ โมซัวนะผมมาแบบ นี้ มาเก็บสวนนะ ผมมาเพื่อมาเก็บสวน วันนี้ วันนี้เรามาสอนรับ รับนี้กัน รับ นี่ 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 เอาออกเอาออก เอาออก ขอโทษทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งกินข้าวไปเอาไป ไปจ้า ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะจ๊ะ ออกไปจ้าโอ้ตรงนี้รกมากทุกคน นี้รกมากเออ อย่าหยีก รกมากทุกคนรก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  อ่ะ เอาออก เอาออก วันนี้ วันนี้เรามีแผนการนะครับ เรามีแผนการ เราจะ เก็บเก็บเก็บเขาเรียกว่าเก็บอะไรนะ จำไม่ได้ว่าผมเคยคิด คิดอะผมเคยคิดนะ เออ ไป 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 อ่า มันเสียเวลาไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาแล้ว
และนี่คืออันดับที่หกนะครับผมของ
ไปทุกคน
เอ็ม วี ชาร์ตในสัปดาห์นี้
ยับ
เลยนะครับที่จัดอันดับขึ้นลงอยู่บนจุดชาร์ตมาหลายสัปดาห์ต่อเนื่องแล้วนะครับผม
เก็บอันนี้เก็บ มันบัง
ปลางเพลงที่เรียกว่า
ไปเลย
ดีครับผม
มากัน
แต่ว่าตอนนี้ครับพี่กิตินเฮ้ยเอาอีกแล้วถึงเวลาแล้วครับคือพี่จะขายของก็แต่อย่างนี้เลยเหรอ ใช่แล้วครับพี่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาของ stage show ในช่วงที่สองกันแล้วครับผม เพื่อนๆครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พบกับพี่ดีเจหลาดครับผมที่ได้มาเป็น guest ในฐานะ featuring กับพี่ เค เค ในเพลง Oxygen ครับผมแต่ในสัปดาห์นี้ครับผม
เก็บสวน
พี่เจหลาดเนี่ยเรามากับศิลปินแน่นๆเลยครับผม
ให้สวนมันแบบโอ้
กับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า
สะอาดหน่อย
จีบไม่เก่งครับผม เป็นโชว์ที่ทำกับผมในที่สมัยตอนเรียนมัธยมของพี่เลย เนี่ยคืออินเลยเป็น feel แบบ puppy love ป่ะ Yes sir อ่าคือแกอยู่ puppy love อยู่แล้วไง ใช่ ฉันแบบจบมานานแล้วอ่ะ พี่แต่ถ้าคุณได้ดู stage show นี้
โอ้ย
รับรองว่าคุณจะ falling
อุ้ย
แน่นอน Love แน่นอน ถูกต้องอ่าโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่มีเพลงฮิตเหมือนกันนั่นก็คือพี่เล็กรัชเมศครับผมทุกคน
มาทำอะไรตรงนี้ ทุกค
มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า
ตอนนี้พายุมา
ไปจะมาฮิวใจให้กำลังใจคนแบบ
พายุ พายุ เราต้องเก็บก่อนก่อนที่พายุมันจะพา
และตอนนี้พี่ สวัสดิ์กับพี่เล็ก standby รอพร้อมอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้
ไอ้นี่พัดไป
งั้นเราไปชมสอง stage show จากสองศิลปินกันเลยครับ three two one let's go.
นี่ เค เคทุกคน สวยไหม ไป นอกขอผลไม้ผม บอกเลยนะครับว่าได้นะครับ ได้ได้ได้ ติดอะไรตรงนี้ เก็บเก็บเก็บ เก็บแมวแมวแมว แมวละ เก็บละ แมวละ ไม่ชอบละแมวละ เก็บเก็บเก็บ โอ้โห ตรงอื่นดิ ตรงนี้ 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 ไม่ชอบตอนทะเลทรายเลย เนี่ย พายุทะเลทราย อืมมันแบบเหมือน เหมือนมีทรายมาติดหน้า โอ้โห มาเยอะเลยนะ นี่ มาอย่างเยอะ กวนกูโอ้ เออ เดี๋ยว ไป ไป รู้ไหมทุกคน เอาออก เหลือแค่นี้จะพอไหมหนอ จะพอไหมหนอจะพอไหมหนอ หนอจะให้ผมทำยังไงหนอ ไม่ได้ใช้ ไม่อยากใช้ ไม่ใช้แล้ว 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 ไม่เอาแล้ว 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 พามันไปติด ไม่เอา เก็บ ส่วนผมเป็นยังไงอะครับ อืม เอาออกอีกไหมครับ ผมจะเอาออกของเนี้ย เอาออกไม่ได้ไง คุณ เอาของที่เก็บไปขายเออ เอาของที่เก็บไปขาย เนาะทุกคน สรุปมันเอาออกยังไงแบบนั้น หัวใจ แสนบริสุทธิ์แสนบริสุทธิ์อันแสนบริสุทธิ์ อันแสนบริสุทธิ์ ดูคนมันเอาออกยังไง เอาออกไงทุกคน เอาออกด้วยเนี่ย เก็บมา อืม เออ ทุกคนมันเอ่อ ทุกคน ไม่เอา ไม่เอา พอแค่นี้อ่า อืม อ่า แหมขวดก็ซื้อตั้งหลาย แต่ผมไม่ซื้อ เออเอาต่อนะ ทุกคนยังต่ออยู่ยังต่ออยู่ โอ้โห ถึงเองอะ นี่ ยังเรียงไป เรียงให้สวยงามนะ ก็แล้วกัน สิบหกสิบห้า สิบสี่ สี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เอ๊ะสิบเอ็ดสิ สิบเอ็ดแล้ว สิบ เก้าแปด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  เจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่ง นี่ไงสอง ข้ามไปเลย หนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่านะทุกคนนะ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 โอเค รดน้ำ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  รดน้ำรดน้ำ นะทุกคน เราต้องรดน้ำ ถึงเราจะ ได้แบบ ได้บุญนะทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปกันก่อนนะครับลากันก่อนบายบายเจอกันครับ บาย